สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับพ่วงข้างช่างจินดานะคะ วันนี้นะคะเราก็มีพ่วงข้างมาให้ทุกคนได้ดูกันแบบหลายแบบเลยนะคะ สำหรับ คนที่ไม่เคยมีพ่วงข้างเลย วันนี้เราจะมีมาแนะนำนะคะ หลักๆเลยก็จะเป็น รุ่นแบบรถบรรทุกนะคะ ที่ไม่มีหลังคากับแบบอีกรุ่นหนึ่งที่มีหลังคานะคะ การใช้งานก็คือขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้านะคะ สำหรับแบบแรกแบบที่ไม่มีหลังคา ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ก็จะมีอาจจะมีประตูเปิดปิด ฝั่งใดฝั่งหนึ่งได้ หรือบางคนอาจจะแบบว่า เริ่มกิจการในการขาย แต่แบบยังไม่อยากจะลงทุน หลักหมื่น ยังไม่อยากจะลงทุนเยอะมากอาจจะเสียน้อยหน่อย ก็จะเป็นลักษณะที่แบบว่าไม่มีหลังคานะคะ มันก็จะมีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกัน ถ้าแบบไม่มีหลังคาเนี่ย มันก็จะกันแดดกันฝนไม่ได้ แล้วก็แบบเวลา ความน่าซื้อหรือแบบ ความสวยงามเนี่ย อาจจะน้อยกว่าแบบที่มีหลังคานะคะ แต่ราคาประหยัดกว่านิดนึง ไม่ได้ประหยัดกว่ากันเยอะมากเท่าไหร่ ส่วนอีกแบบนึงนะคะ เป็นแบบมีหลังคา ก็จะเป็นลักษณะนี้ พ่วงข้างของช่างจินดานะคะ ของที่ร้านเรานะคะ ก็หลังคาเนี่ยสามารถถอดออกมาได้นะ ถอดหลังคาตัวเสากับตัวพ่วงข้างเนี่ยแยกชิ้นกันได้นะคะ แล้วก็สามารถประกอบกลับเข้าไปได้เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าเวลาขนย้าย แบบไม่อยากเอาติดกับมอเตอร์ไซค์เพื่อขนย้ายเนี่ยก็สามารถถอดออกขึ้นรถกระบะ แล้วก็ขนย้ายไปได้นะคะ แล้วก็สามารถติดตั้งกลับมาเหมือนเดิมได้นะคะสำหรับการติดตั้งกับมอเตอร์ไซค์หลักๆ ก็จะยึดประมาณ 3 ตำแหน่งนะคะ ก็จะใช้น็อต 3 ตัวหรือแล้วแต่รุ่นของมอเตอร์ไซค์ด้วยนะคะ แต่ก็สามารถประกอบกลับเข้าไปได้นะคะ วันนี้เราก็มาแนะนำคร่าวๆกันเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับ EP หน้านะคะ ก็จะเป็นการแนะนำแบบอื่นๆของพ่วงข้างนะคะ เดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดกันให้มากๆเลย ว่ามีอะไรบ้างแบบไหนบ้าง แนะนำให้กับคุณลูกค้า ได้เลือกได้เป็นแนวทางแนวคิดนะคะ ว่าจะสั่งทำรถแบบไหนดีนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
อย่างน้องนี้เชื่อเหอะมีน้อย ควงไปวัดไม่ต้องมัวคอย เช้าสายบ่ายหน่อยเข้าได้ทุกเวลา